ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วครับผมเป็นเสื้อที่ผมทำครับผม
เดี๋ยวถือให้
เป็น เสื้อที่ทำ
Game Room Hat คืออันเนี้ยเป็นตัวที่ผมใส่ ตัวแรก
อ่า
ที่ทำเสื้อนี้ขึ้นมา
นี่คุณใส่ตัวแรกเลยเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
ผมขอดมแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเอ้ย ผมยังไม่
เขาต้องกินเป็นไงกินดีไหมกินดีไหม
ใช่ใช่ผมยังไม่ได้ซักครับ
อ๋อ
ไว้
เพราะวันนั้นเพิ่งใส่ขึ้นเวทีมา แล้วก็มีคนบอกว่าไม่ต้องซักหรอก อยากได้แบบสด
นี่
อ๋อ
อยากได้สดๆเลยนะ
ๆ นี่คือเปียกเปียกเลยนะฮะ
ก็จะได้อยาก แถมกินตัวน้องมาร์ทมาด้วยมางาน
แถมกลิ่นตัวเป็นสิ่งที่หาไม่ได้
คืออันเนี้ยเป็นตัวแรกครับผมที่ได้มา แล้วก็วันนั้นใส่ขึ้นเวที ที่งานหนึ่งมาด้วยครับผมก็
เดี๋ยวก่อนนะ
มีกลิ่นน้ำหอมอยู่ด้วยนะเนี่ยนะ
เหรอ ขอดมด้วยได้ไหม
โอ้ใจเย็นฮะ
พูดจนต้องดมด้วยเลยอ่ะ
ใจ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 
ขอดมขอดมด้วยขอดมด้วย
โอ้
เฮ้ยมีจริงๆมีจริงๆไม่ได้โม้
กลิ่นหอมดีเดี๋ยวก่อนพี่ตีถาม
ผมว่า
มันหอมดีจริงๆฮะ
นิดนึงเสื้อที่ผมทำนี่คือแปลว่าอะไรนี่คือเป็นแบรนด์ของตัวเองเหรอ
เป็นแบรนด์ของบาส
คือผมชอบเล่นเกมครับผม
อ๋อ
ผมก็เลยเอาหาอะไรที่เกี่ยวกับเกมเหมือนกับ เป็นห้องเกมเก่าๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็กำลังทำคอลเลกชันใหม่ ออกมา ก็อยากให้ทุกคน
เท่ากับว่าจะไม่มีตัวนี้อีกแล้วนี่คือ limited edition มีตัวเดียวแล้ว
ตัวแรกและตัวสุดท้าย
ถ้าลายนี้หมดก็จริงๆมันหมดไปแล้วครับ แล้วมีคนอยากได้เพิ่มผมก็เลยทำเพิ่มมา
อ๋อ
แล้วถ้าหมดก็คือหมดเลย
อ๋อ
โอเค
ครับผม และอันนี้คือของผมเอง ซึ่งผมก็ไม่มีใส่นะครับ
เป็นแบบเหมือนเป็น prototype ตัวแรกโอ้โห
ยอมเสียสละ ยอมเสียสละให้แฟนคลับนะเจิมหน่อย
ครับผม
นี่เจิมหน่อยสิคะ
เจิมหน่อย น้ำหอมหอม
โอ้ มันเจอมาเยอะแล้วฮะ
หอมหน่อย เจิมไปเยอะแล้ว
เขาเหงื่องอแบบว่า
เพื่อนเพื่อนช่วยเจิมหน่อย
โอ้เมื่อกี้ผมดมทุกซอกทุกมุมเลยฮะ
นี่ช่วยกันเจิมแบบว่าเจิมเต็มที่เลยนะคะ
อ่ะ งั้นเราเริ่มเลยแล้วกันเนาะดีไหม
ตัวนี้เนาะใช่แล้วค่ะราคาเริ่มต้นของเราอยู่ที่ 1,000 บาทเช่นเดียวกันมีใครให้ราคานี้ไหมคะ 1,000 บาทด้านโน้นมาแล้วด้านนี้เท่าไหร่นะคะ 2,000 2,000 ใช่ไหมคะด้านนี้ 2,000 บาทราคาต่อไปนะคะมีเท่าไหร่คะ
3,000
3,000 บาท
3,000 บาท
3,000 แล้ว
แล้ว เท่าไหร่คะ
4,000
4,000
4,000 5,000 อันนี้ด้านหน้ามาด้วยกันหรือเปล่าคะเห็นยกพร้อมกัน
5,000
ขออนุญาต 5,000 เป็นน้องที่ใส่แมสดำก่อนแล้วกันนะคะ
5,000
5,000 ด้านหลังเพิ่มเป็น 6,000 ไหมคะ
6,000 ไหมคะ
6,000 นะ 6,000 ค่ะแมสชมพูค่ะ
6,000นี
6,000 แล้ว
่ เท่าไหร่คะ
7 7 7
20,000 7,000
7,000 นะคะ
7,000 นะคะนี่แบบหมื่นหมื่นหมื่น จะหมื่นหนึ่งเลยก็ดี
เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ
9,000 ค่ะ
9,000
เอา10,000เลยเร็วเร็วเร็ว
หมื่นหนึ่ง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 
10,000 ค่ะ
10,000 ครับ
10,000เท่าไหร่คะ
ตรงนี้ 10,000 เพิ่มไหมคะเพิ่มไหมคะหมื่นอยู่นะคะตอนนี้
11,000 นะคะ อ้าวด้านนี้บ้างสู้ไหมตอนนี้อยู่ 11,000 12,000แล้ว
10,000แล้ว 10,000 แล้ว
12,000 ครับ
ค่ะ
สองครับ
ผม
12,000 แล้วด้านนี้เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ 13,000
13,000
13,000 แล้ว
13,000
13,000แล้ว
เท่าไหร่คะ 14,000 ด้านหน้าล่ะคะ
14,000
15,000
15,000
15,000
โอ๊ย
เท่าไหร่คะ 20,000เย้
20,000
วุ่นไวมากเลยอะตื่นเต้นแทนเดี๋ยวขอเบรกแป๊บนึง
มาแบบมามืดมากๆ 20,000 แล้ว
อ่ะเชิญชวนอีกรอบเชิญชวนอีกรอบ
ชวนค่ะลูก
22,000
22,000
22,000
22,000
อ่ะเชิญชวนอีกเชิญชวนเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ 25,000
25,000
รักตรงนี้ตัดบทให้เลย
25,000 แล้ว
25,000 แล้ว
เฮ้ย พี่หนิงว่าอันนี้อาจจะมีถึง30,000ได้นะ
เออสามเถอะทั้งหมด
เออ
25,000มีใครให้มากกว่า 25,000 ไหมคะ
มีใครสู้ไหมคะ
เมื่อกี้สัก
สอง
28
รักมากทีเดียวก้าว
28,000
อะไรนะ 82
กระโดด สับ
อ๋อ
20,000ใจเย็นนะใจเย็น
ยาเย่
82 มันงวดต่อไป
ด้านหน้าด้านสอง
2 28
เอาสองแปด
28,000
28,000
28
เท่าไหร่คะ
30,000
30,000
เลิศด้านหน้าสู้ไหมคะ มาถึงขนาดนี้แล้ว เท่าไหร่ดีอ่ะ31,000ก็ได้อ่ะ
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
32,000 33,000
32,000 33,000 นี่
35,000ครับ
35,000 yes เซดีด้านนี้มีใครสู้อีกไหมคะ
โอ้โห
ดมอีกดมอีกดมอีก
50,000
ฮะ
อ้าว
39,000
39,000
39,000โอ้ 39,000แล้ว
39,000 เอาลด
เออ
ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่
บาสสียับเลย
เผื่อราคาขึ้น
ครับผม 39,000ครับ
39,000แล้วเหรอ เอา
40,000
40,000 เย้
โอ้
เออ
เอาให้ถึงห้าเอาให้ถึงห้า
เออ
เอาให้ถึง 5แล้วเดี๋ยวพอถึง5เราให้ถึงแสนโอ
40,000
ถูก
เคไหมโอเค
เราจะเบิ้ลเลย double เลยทีเดียว
40,000 แล้วนะ 4ละ
ตอนนี้
40,000ครับ
ฝั่งนี้สู้ไหมคะ
41,000 41,000ไหมคะ อีกแค่พันเดียว 41,000ไหมคะ มีใครสู้ไหมคะ
40,000ครั้งที่
ด้านหลัง 41,000สู้ไหม
1
สู้ไหม สู้ไหม
40,000
โทษนะครับเรานับกี่ครั้งนะครับ
อ๋อนับกี่ครั้ง
มียกมียกมียก
ไหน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 
อ่ะไหนไหน
มีแขนยกมา
ไหนเกาหัวตอนนี้นับหมดนะคะ
เท่าไหร่ 45,000
45,000
เออ
สปอตไลท์ส่องทันที
45,000 แล้ว
45,000
45,000
45,000ด้านหน้า50,000ไหม50,000 ไหม 50,000 ไหม 50,000 ไหม
50,000 เลย50,000 เลย 50,000 เลย
มือเปียกแล้วครับตอนนี้
50,000 ไหมจ๊ะเอาถูไปลูกถูถูบอกว่า
50,000 50,000ได้แน่ๆ 50,000 ได้50,000เท่าไหร่46,000
เผื่อราคาขึ้น 46,000
46,000
46,000
ด้านหลัง 47,000สู้ไหมคะ
46,000
อีกแค่พันเดียว
46,000แล้วนะคะ
อันนี้
47,000ไหมเท่าไหร่นะคะ
47,000
47,000ค่ะ
47,000แล้ว
อันนี้เป็นตัวแรกของผมเลยนะ
47,000
ตัวแรกเลยนะ
ย้ำ
หรอเดี๋ยวใส่ให้ด้วยเลยได้ไหมใส่ให้ด้วยเลยนะ
กลัวไม่รู้
ใส่ให้เลย
ใส่ให้ด้วยนะ
ถ้าอยากให้เซ็นก็เดี๋ยวเซ็นให้ได้นะครับ
48,000 นี่ เซ็นให้
อ๋อเหรอมีเซ็นอีก
ใส่ให้
ตอนนี้ 4
บริการ 47,000 แล้วนะคะ
7
บา
48,000มีใครสู้ไหมคะ
48,000
48,000ไหมพี่ๆด้านหลัง ตรงนี้สู้ไหมสู้ไหม48,000
แต่บาสหมายเลขที่โปรดคือเลข5ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
เลขโปรดอะ
ไม่
น้องชอบเลข5นี่เนาะ
ฮะเลข5ใช่ไหม
แต่ว่าเลขห้านี่
จริงๆเอาให้ perfect มันควรจะ
เลขห้านี่หกหลักปะ
ผม
ฮะ
ฮะ
เลขห้าหกหลักปะ
โอเค นับแล้วนะ เดี๋ยวก่อนนะ พี่จำไม่ได้แล้วเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
47,000
ค่ะ
47,000อ่ะนะคะ ดิฉันจะเป็นหน่วยนับค่ะ 47,000 ครั้งที่หนึ่ง
ครับผม
เราเป็นหน่วยบิวนะบิวโค้งสุดท้าย
47,000 ครั้งที่
เปลี่ยนใจไหมคะ
สอง
เหลืออีก1 วินาทีเท่านั้น เท่าไหร่คะ
เฮ้ย
50,000 49,999 บาท
999 บาท
พี่ เติมอีกบาทหนึ่งเลยได้ไหมอ่ะ ไหน ๆแล้วอ่ะ
อ่า ไม่ต้องการเลขสวยต้องการเลขสวยครับต้องการเลขสวย
เออเอาเดี๋ยวเลขสวย 49,999 บาท
9,999 นะ
โอเค อีกนิดนึง โอเค นับแล้วนะ มันจะทำให้ยาวขึ้นอีกนิดนึง 49,999 บาท
อ่ะถูก
ครั้งที่หนึ่ง
ดีมากช่วยประวิงเวลา
อ่ะไม่มีใครตบมุกเลยฮะ
เปลี่ยนใจไหมคะ 51,000ไหม 51,000 ไหม
49,999 บาท ครั้งที่สอง
สอง
เป็นการทำที่ย้วยมาก
49,999 บาท ครั้งที่ โอเคป่ะนะโอเคป่ะ
เออ
เอาเมื่อกี้
จังหวะดีมากค่ะ
นับถึงเท่าไหร่แล้วนะครับ
ก็นับเอาใหม่สิพี่ลืมเลยเนี่ย
เอาลืมนะเอาใหม่ลืมความ
เอาใหม่
โอ
จำเสื่อมชั่วข้ณะ
49,999 ครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวนะเขาจะมาฆ่าพี่แล้วอ่ะ คนที่เขารออยู่เนี่ย 49,909
เท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
5999
55999 55,000เท่าไหร่นะคะ
59
59,999 บาท
9,999 โอ๊ยเดี๋ยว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 ทำไมไม่เติมไปอีก1 บาทเลยอ่ะ
เออ
เขาเปลี่ยนแล้วนะเลขโปรดเขาว่าคือ6
นี่น้องจามบ่อยๆนะเนี่ยถ้าเมื่อกี้ไม่ได้จาม
โอเคครับผม
เอาใหม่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 นับใหม่นับใหม่59,999
ก็ไม่ได้แล้วนะเนี่ย
บาท ครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
59,999 บาท ครั้งที่สอง
สอง
คณะสู้ไหมคะ 59,999 บาท
สู้ไหมคะ
ครั้ง
ที
ที่
่
สามค่ะ รับไปเลยค่ะ เย้ มาค่ะ
การต่อสู้ที่ดุเดือดและพิธีกรก็